คุยอัน <laughs> คุยอัน <laughs> ยิ่งเก่ายิ่งดีใช่ใช่ใช่ทุกๆอย่างนะครับผมของสะสมของโบราณของอะไรพวกนี้ สะสมปืนอืมและแต่ความชอบนะครับก็แนะนำว่าถ้าในเกรดการสะสมเนี่ยก็คือถ้าไม่เล่นเก่าไปเลยก็ ใหม่ไปเลยนะครับผมแล้วก็คือ ต้องถ้าเก็บเนี่ยก็คือถ้าถ้าไม่สำคัญสุดนะครับการเก็บก็คือว่าต้องหาผิวเดิม ผิวที่ดีตัวหนังสือเนี่ย ต้องเป็นเดิมแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยของการตอกตัวหนังสือของปืนเนี่ยก็คือถ้ายุคเก่าๆเลยเนี่ยเขาจะใช้เป็นเป็นกลิ้งนะครับ แล้วก็ถ้าเราเอาแว่นขยายส่องเนี่ยใช้แว่นเดียวกับที่ที่ส่องพระนี่แหละส่องตัวหนังสือมันนะครับถ้ามันในยุคปีร้อยกว่าปีที่แล้วเนี่ยร้อยกว่าปีที่แล้วมันจะเป็นตัว วี ลงไปอย่างเงี้ย ถ้าเราส่องดีๆเนี่ยตัวหนังสือเนี่ยเขาจะกลิ้งพอมันร้อนเนี่ยแล้วเขากลิ้งเนี่ยมันจะเป็นตัว วี นะครับตัวภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะ วี ลงไป มันจะเป็น วี ทุกๆตัวมันจะเป็นลงไปอย่างเงี้ยอันนั้นอ่ะเดิมแต่ว่าแล้วแต่ยุคสมัยพอยุคสมัยเปลี่ยนไปเนี่ยบางบางที่บางประเทศเนี่ยที่ทำให้คนที่สะสมต่อให้ดูมาเป็นสิบยี่สิบปีก็ดูพลาดได้เนี่ยคือพอส่องปุ๊บคุณไปเห็นตัวหนังสือมันไม่ใช่เป็นลงไปเป็น วี แบบนี้นะครับ เขาจะคิดว่าว่าปืนกระบอกนั้นน่ะ เป็นของปลอมของก๊อปหรือว่าทำหนังสือใหม่ผมจะบอกว่าไม่ใช่นะครับพอในบางยุคเนี่ยแต่ละประเทศที่เขาทำออกมาเนี่ยตัวหนังสือบางที่เนี่ยเขาใช้เป็นกรีดนะครับ การกรีดเนี่ยตัวการกรีดตัวหนังสือเนี่ย มันจะมีเป็นทั้ง วี ทั้งกรีดทั้งใช้ สว่านเล็กๆอ่ะไอ้เครื่องที่เป็นสว่านตัวเล็กๆทำเป็นตัวหนังสือ ดูยากนะครับดูยากดูยากต้องต้องต้องใช้การชำนาญในการดูทุกๆวัน ดูสักสิบปีทุกวันนะครับเดี๋ยวก็ดูเป็นเองอืม แต่ถ้ายุคร้อยปียุคหลายๆสิบปีที่แล้วเนี่ยมันจะเป็นตอกนี้ แล้วก็ผิวด้วยลมดำ เงาลมด้าน ลมดำเย็นลมดำร้อนก็คือว่าแนะนำว่าต้องศึกษาต้องได้เห็นของจริงก่อนแล้วก็ได้ลูบผิวสัมผัสนะครับแล้วก็หลายคนเนี่ยจะชอบเข้าใจผิดว่าพอมันสภาพเก่าเนี่ยเราก็ไม่อยากสะสมมันจริงๆไม่ใช่นะครับแล้วบางคนก็เลยเอามันไปลมดำเย็นให้สภาพมันดูใหม่เงาวับผมจะบอกว่าโอ้ชิบหายวายวอดเลยนะครับคือเสียดายนะครับบางบางบางตัวเนี่ยอายุเป็นร้อย ปีไปเจอลมดำเย็นลมดำด้านทีปุ๊บเละเทะนะครับผมพวกนั้นก็จะไม่มีราคาทันทีนะครับผม ไอ้กิ๊บมันก็จะมานะครับผมถ้ามันไม่เบี้ยวนัดนะครับ มันก็จะมาแล้วเราก็จะประชุมกัน ประชุมว่า เดี๋ยวเราจะทำอะไรกันบ้างเพราะว่าผมต้องบอกว่าพออะไรหลายๆอย่างมันผิดแผนที่เราตั้งไว้ที่ทีมเราตั้งใจไว้ว่าจะทำอะไรแบบจริงๆจังๆนะพอ มันมีบางอย่างปรับเปลี่ยนก็เลยต้อง เริ่มกันใหม่ หยุดเลยนะครับแล้วก็เริ่มทำกันใหม่ ก็เดี๋ยวจะพยายามทำให้ดีที่สุด มาขายน็อตนะครับซื้อกันได้นะครับตัวไม่กี่บาทนะครับผมกดที่ตะกร้าเลยนะครับ อย่าไปบังคับให้คนนู้นคนนี้ต้องไป ทำบุญหรือบริจาคใดๆทั้งสิ้นนะครับประมาณว่าคนทำบุญหรือไม่ทำบุญวัดไม่ได้นะครับว่าเขาเป็นคนดีหรือไม่ดี ทำไมผมไม่ไป ลงเอาเจ็ตสกงเจ็ตสกีไปลงผมจะบอกว่าให้ผมเนี่ยแบกเจ็ตสกีไปผมแม่งเป็นล้มในกลางทางแล้ว <laughs> คือคือต้องบอกว่า ร่างกายคุณต้องพร้อมนะครับไม่ใช่ไปแล้วทำให้เขาลำบากขึ้นนะครับกลายเป็นต้องแบกตัวกูไปนู่นไปนี่ด้วยนะครับต้องบอกว่าคือ สุขภาพต้องดีต้องไม่ได้เป็นภูมิแพ้ง่ายไม่ได้ป่วยง่ายไม่ได้ไปแช่น้ำแป๊บเดียวนะครับไข่เปียกปุ๊บไข้แดก บรรลัยเลยคราวนี้ต้องมาแบกตัวผมไปด้วยก็คือช่วยเท่าที่ได้ช่วยกันตามกำลังที่ไหวเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับช่วงนี้น้ำท่วมน้ำท่วม บ้านเราเนี่ยไม่ได้โดนท่วมนะ แทบจะไม่เข้าใจคนที่โดนบ้านโดนน้ำท่วมนะผมจะบอกให้ว่า มันต่างกันไม่มากเลยนะครับผมน้ำท่วมไฟไหม้เนี่ย เสียหายต่างกันนิดหน่อย ไฟไหม้อาจจะบรรลัยกว่าหน่อยแต่น้ำท่วมก็คือ ก็ลำบาก เนาะ หายผ่านไปไวๆดีที่สุดโชคดีครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ เดี๋ยวไหนมาร้องเพลงตอนนี้ไม่ค่อยอยากร้องเพลงอะไรครับร้องเพลงใดๆเลือกไม่รู้จะเลือกเพลงอะไรร้องไปนี่บรรลัยทุกเพลงเลยนะครับผม บ๊ายบาย เจอกันฝนตกแล้ว <laughs> พูดอะไรผิดพูดถูกก็ไม่เป็นไรครับด่าได้เต็มที่นะครับเมื่อกี้ความรู้ก็ไม่ได้รู้อะไรมากมายผมเจอกันเพื่อนๆ